อิธานิตัสสะภควโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สุภมัสดุพระพุทธศาสนายุกาลจำเดิมแต่ปรินิพพานแห่งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น บัดนี้ล่วงแล้ว 2,564 พรรษา ปัจจุบันสมัยกรกฎาคมมาศสุรทินที่ 25 ครุวาระ พระพุทธศาสนายุกาลจำเดิมแต่ปรินิพพานแห่งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น และเจริญพรญาติโยมและสาธุชนทั้งหลาย มีในอันจะพึงกำหนดนับด้วยประการฉนี้ ว่าด้วยอานิสงส์เข้าพรรษา อิมัสสมิง อาวาเส อิมัง เตมาสัง วัสสัง อุเปมีติ ว่าด้วยวิธีการเข้าพรรษาและอานิสงส์เข้าพรรษาให้พุทธบริษัททั้งหลายและบรรพชิตคฤหัสถ์สดับ เพิ่มเติมสติปัญญาบารมีให้แก่กล้าเนื่องด้วยวันนี้เป็นวันเข้าพรรษา ทั้งบรรพชิตและคฤหัสถ์ล้วนมีจิตศรัทธาปสาทะ จัดแจงแต่งเครื่องสักการะบูชา และจตุปัจจัยไทยทานอาหารบิณฑบาต ขาธนียะ โภชนียาหารเตรียมการเข้าพรรษา ยังมีคำโบราณว่า รักษาศีลฟังเทศให้ทาน ในวันเข้าพรรษา มีผลมีอานิสงส์มากครั้นได้สดับคำเช่นนี้ไปเพิ่มกับทุนเก่าอันมีอยู่แล้ว ยิ่งเกิดปีติปราโมทย์เป็นทวีคูณดังนั้นทายกทายิกาวันนี้จึงมากกว่าวันธรรมดาเห็นว่าวันเข้าพรรษาเป็นมงคลสมัย มีในพระวินัยปิฎกดังบาลีที่ยกขึ้นไว้ณเบื้องต้นว่า อิมัสสมิง อาวาเส อิมัง เตมาสัง วัดสัง อุเปมิ แปลว่าข้าพเจ้าอยู่จำพรรษาตลอดกาลฝน ในอาวาสนี้สิ้นไตรมาส3 เดือน แปลว่าวันเข้าพรรษาได้ความว่าเข้าพัน เข้าผูกเข้ามัด เข้าอยู่ในขอบเขตถือกรรมสิทธิ์ในที่นั้นๆเรียกว่าเข้าพรรษา ที่เข้าอยู่เข้าพรรนั้นเรียกว่าอาวาส วัดกุฏิศาลาโบสถ์จัดเป็นสองชนิด 1. สำนักสงฆ์อาวาสที่ไม่มีวิสุงคามสีมา 2. วัดอาวาสที่ได้รับพระบรมราชานุญาตวิสุงคามเสมา แผนกหนึ่งต่างหากจากคามเขต 2. วิหารมีสองชนิดคือวิหารที่ประดิษฐานพระประธานคู่กับโบสถ์อีกหนึ่งเรียกวิหารคด ทำคล้ายกำแพงรอบโบสถ์ทำเป็นคูหามีหลังคา สถานที่แสดงมานี้เป็นสถานที่เข้าอยู่จำพรรษา พระภิกษุสามเณรอธิษฐานพรรษาคือ เข้าอยู่ในที่เหล่านี้ไม่ไปแรมคืนที่อื่นชื่อว่าเข้าอยู่ได้ความว่ากายก็อยู่คืออยู่ในขอบเขตพระวินัยกายไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ ประพฤติผิดในกามวาจาไม่พูดเท็จ คำหยาบสำรากเพ้อเจ้อไม่ดื่มสุราเมรัย ใจไม่มีโลภไม่มีโกรธชื่อว่าเข้าอยู่จำพรรษาภายใน ฝ่ายคฤหัสถ์เล่าอธิษฐานเข้าพรรษาในใจว่า จะรักษาศีลตลอด3 เดือนฟังเทศตลอดพรรษา พวกดื่มสุราก็งดเว้นไม่ดื่มนักเลงกัญชาก็งดเว้นไม่สูบนักไพ่นักพนันก็งดการพนันต่างๆอธิษฐานจิตอุทิศต่อพระรัตนตรัยยึดหน่วงพระพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณเป็นอารมณ์ ตลอด3 เดือนนี้เรียกว่าเข้าพรรษา คือไม่นอกรีดนอกรอยนอกศีลนอกธรรม นอกพระสูตรพระวินัยพระปรมัตถ์ น้อมกายน้อมจิตเข้าหาพระธรรมได้ในบาลีว่า โอปนยิโก น้อมตนเข้าหาธรรมดังแสดงมานี้เรียกว่าเข้าพรรษา แต่ปีหนึ่งกำหนดหนเดียวคือ แรม1 ค่ำเดือน 8เป็นวันเข้าปุริมพรรษาหรือเดือน 9 เพ็ญอธิษฐานปัจฉิมพรรษาแต่ส่วนมากหมายเอาเดือน 8แรม1 ค่ำ ซึ่งพระจันทร์เสวยฤกษ์อาสาฬหะล่วงไปวันหนึ่งเป็นวันเข้าพรรษา ก่อนจะเข้าพรรษามีบุพจิตหลายอย่างเช่น จัดดอกไม้ธูปเทียนซึ่งเรียกว่าเทียนเข้าพรรษาไปขอขมาท่านผู้หลักผู้ใหญ่ พระไปทำวัดอุปชาอาจารย์เมียสมนาผัวลูกสมนาพ่อสมนาแม่บางท่านปาวารณาด้วยจตุปัจจัยบางท่านอธิษฐานรับทานหนเดียว ถวายผ้าอาบน้ำฝนตักบาตรกรวยถวายจตุปัจจัยเรานี้เรียกว่าบุพจิต เข้าพรรษาเหตุดังนั้นการเข้าพรรษาจึงมีอานิสงส์ยิ่งใหญ่ ทั้งฝ่ายบรรพชิตและคฤหัสถ์ ฝ่ายบรรพชิตออกพรรษาแล้วฉันคณะโภชนะได้อยู่ปราศจากไตรจีวรได้ มีกรรมสิทธิ์ครองกฐินอดิเรกลาภเกิดขึ้นเป็นของผู้อยู่จำพรรษา อานิสงส์คุ้มกับอาบัติได้ ฝ่ายคฤหัสถ์มีอานิสงส์ได้สมทานศีลฟังเทศมันขยันทำจิตวัตรเว้นจากการฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ดื่มน้ำเมา เหล่านี้เป็นอานิสงส์เกิดจากการเข้าพรรษา ทำบุคคลผู้ไม่มีศีลธรรมให้มีศีลธรรม ทำคนเมาให้หายเมาที่แสดงมานี้เป็นอานิสงส์การเข้าพรรษา ถือว่าอานิสงส์ส่วนใหญ่ทั้งการเข้าและการออกย่อมเป็นมโหฬารพิเศษดังจะยกมาเป็นนิเทศอุทาหรณ์ สมัยครั้งหนึ่งเมื่อพระบรมครูเสด็จขึ้นไปจำพรรษาณดาวดึงส์โปรดพระชนรณีมารดาทรงประทับยับยั้งใต้ร่มไม้ ปริกชาติณหินบรรทุกำพลศิราอาสน์ วันนั้นบรรดาเทพเจ้าในหมื่นโลกธาตุเกลื่อนกลกันมาเป็นเทวสมาคม มีพระสิริมหามัญญา พุทธมารดาเป็นประมุขเพื่อจะสดับพระธรรมเทศนาพระบรมศาสดายกอภิธรรมเจ็ดพระคัมภีร์ มีพระธรรมสังคินีเป็นต้น มีมหาปัฏฐานอนันตนัยเป็นปริโยสาร โปรดพระชนรณีมารดาวันแรกเป็นวันเข้าพรรษา แสดงพระธรรมสังคินี นับแต่วันนี้มา90วันคือ3เดือนไตรมาสเป็นวันออกพรรษา คือวันเพ็ญอัศยุคมาศ ซึ่งแปลว่าเพ็ญเดือน11เป็นวันออกพรรษา อย่างวันนี้องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเสด็จลงจากดาวดึงส์โดยบันไดแก้วลงณเมืองสังกัดนคร ปวงชนทั้งหลายคอยต้อนรับเสด็จพร้อมด้วยเหล่าภิกษุเป็นมหาสันนิบาต ฝ่ายเทพพยเจ้ามหาพรหมลงบันไดหนึ่ง ถือเศวตฉัตรกลางกั้น พระอินทร์ลงบันไดเงินพร้อมไปด้วยเทพพยเจ้าในชกามาพจรสวรรค์ตามสมเด็จจอมอินทราธิราชลงบันไดนี้ ครั้งนั้นเมื่อเทวดาและมนุษย์มาประชุมกันแล้วเกิดอาโลกแสงสว่างมีหูทิพตาทิพย์เหล่ามนุษย์มองเห็นเทวดาและพรหม วิมานชั้นที่มองเห็นสัตว์นรกและหม้อนรกเหล่าสัตว์นรกมองเห็นมนุษย์และเทวดามีหูทิพตาทิพย์พระองค์เปิดโอกาสให้พระสาวกถามปัญหากันเป็นชั้นๆแก้กันเป็นเปราะๆเหล่าเทวดาและมนุษย์ได้สดับพระธรรมเทศนาเกิดปิติปราโมทย์และมหัศจรรย์อันยิ่งใหญ่ แผ่นดินไหว น้ำในมหาสมุทรกระชอกกระชอน เขาพระสุเมนเอ็นอ่อนดุจหนึ่งยอดหวายหล่นไฟ เสียงร้องซ่องสาธุเอิกเกริกโกลาหล เพราะอานิสงส์ผลการเข้าพรรษา ที่พุทธบริษัททั้งหลายได้อธิษฐานจิตอธิษฐานใจ น้อมนึกระลึกเอาพระพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ มาไว้ในใจของตนน้อมเอาศีลห้าศีลแปด มาประดับกายวาจาน้อมเอาการเจริญภาวนาสวดมนต์ทำวัดมาเป็นเครื่องประดับใจ เทียบกับพระพุทธเจ้าเสด็จลงจากดาวดึงส์บันไดแก้วคือ รัตนะทั้งสามเหล่าเทวดาศีลห้าศีลแปด ท้าวมหาพรหมคือการเจริญภาวนา ชื่อว่าเราท่านทั้งหลายเข้าอยู่ในขอบเขตแห่งพระธรรม ดังนั้นการอธิษฐานพรรษาหรืออยู่จำพรรษา ผู้ประพฤติคุณงามความดีให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนา งดเว้นจากการทำความชั่วทั้งหลายเสมือนหนึ่งชาวกสิกรรมปลูกพืชพันธุ์ธัญญาหาร เผือกมันกล้วยอ้อยมะนาวมะม่วง ผักนางอ่างหญ้าย่อมปลูกฤดูฝน พืชพันธุ์เหล่านั้นจึงจะงอกงาม ผลิดอกออกผลให้สำเร็จแก่เจ้าของ ทั้งโดยตรงและโดยอ้อมอาศัยฤดูฝนเป็นปัจจัยอันสำคัญ รุกขชาติติณชาติจึงผลิดอกออกใบฤดูฝน ดังนั้นพระพุทธศาสนาเป็นเนื้อนาบุญของโลก ถึงฤดูฝนจึงนิยมการให้อยู่จำพรรษาคือ หว่านทานศีลและภาวนาคุณงามความดีในวันเข้าพรรษา ย่อมงอกงามไพบูลย์เหมือนพืชพันธุ์ทางโลกฉันนั้น สาธโวดูกรสัปบุรุษพุทธบริษัททั้งหลายที่ได้มาบำเพ็ญกองการกุศลในวันเข้าพรรษานี้ จัดว่าได้หว่านพืชพันธุ์ลงในเนื้อนาบุญคือ พระบวรพุทธศาสนาผลก็จะงอกงามส่งเสริมท่านทั้งหลาย ให้บรรลุ อินยถวิบูลผลทั้งเป็นของมนุษย์และของเทวดาและสมบัติอันสูงสุดคือพระนิพพาน สุดท้ายนี้เมื่อจิตเลื่อมใสแล้วทักษิณาทานชื่อว่าน้อยย่อมไม่มี จิตที่เลื่อมใสในที่นี้หมายถึง จิตที่เกิดความยินดีและศรัทธา ในพระสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้า ผู้ปฏิบัติดีแล้วปฏิบัติตรงแล้ว ปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์แล้ว เมื่อทายกทายิกามีจิตเลื่อมใสแล้วทักษิณาทานถวายแก่ท่านย่อมจะมีผลมาก คือผู้ถวายย่อมได้รับอานิสงส์มาก แม้ว่าทักษิณาทานมีค่าน้อยนิดก็ตาม ฉะนั้นตัวศรัทธาเท่านั้นเป็นหัวใจสำคัญ ของการทำบุญให้ทาน ขอให้เจริญ